สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
รอบรองชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างทีม สโมสรแฮนด์อินแฮนด์ รือเสาะราชมงคลธัญบุรี วีซี
แฮนด์อินแฮนด์ครับมาในชุดเก่งครับชุดออกสีทองทองเนี่ยครับ
พบกับทีมสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค
สุพรีมค่ะ ทิพยชลบุรีอีเทควันนี้มาในชุดสีแดงค่ะ
ใช้ความเป็นรือเสาะให้เกียรติกับท่านอดีตประธานสโมสรอยู่นะครับ
ค่ะ
เกมเริ่มครับน้องดาวยกมาโค้งหลังต่ำไปนิดนึง defense ได้อยู่นะครับ ศรีประภาแล้วโค้งหลังของนันทพัฒน์ ถึงช้าครับ อัมพรบอลเร็วโอ้โหจังหวะ
โอ้โห
ดันเข้ามาสูงของสุภัตราไพโรจน์นะครับ
นานๆจะได้เห็นน้ำพรตีจังหวะนี้นะ จังหวะยัดบอลเร็วหน้าค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ ทางแฮนด์อินแฮนด์ก็เคยได้เซตจากทีมมาแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ อืมเป็น short serve ครับแล้วยกโอ้ยมันไหลเข้าซ้าย สามเมตรครับอชิริยพร เปิดแต้แก้เหมือนกันครับวลิศลา เข้ามือต้อง under ยกมาให้กับวลิศลาตี เซฟได้อยู่ครับนันทพัฒน์ ธัญพรศรีโซ่ตีช้าไปหรือเปล่านั่นแหละครับ พอตีช้าแล้วบอลมันตกแล้วครับ
ดูอีกครั้งค่ะจังหวะยกมาให้หัวเสาของทางธัญพรค่ะ พยายามจะบิดมุมตรงแล้วไม่โดนใครแล้วหลุดออกข้างไปค่ะ
มาเข้าประกอบบล็อกไม่ทันแล้ว ต้อง under นะครับกุลภา
อื้อฮือ
กาจังหวะผิดครับซัมซูเซง
นิดเดียวอ่ะ
กนกวันเสิร์ฟให้กับแฮนด์อินแฮนด์ครับนำสิบเจ็ดต่อสิบห้าไหลสั้น
โอ้โห
ยังจับทางไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าเพิ่งลงมาใหม่ครับที่เราช่วยในเรื่องของสเกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอ้โหผิดจังหวะนิดนึงเซฟ defense มาได้นะครับแล้วก็ยกหัวเสามา อยู่ครับกนกวัน โอ้ free ball ก็ไม่ได้บุกครับนันทพัฒน์ โค้งหลัง นาริสลาครับโอ้โห
อืม
ความไวอาจจะไม่เหมือนเดิมครับ
ค่ะเทคตัวสูงมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วคิดดูถ้ามีเรื่องแล้วไปเทคตัวตบลงมาจากข้างบนเนี่ย หัวสั้นไปเลย โค้งหลัง นั่นนภัส ยังเซฟได้อยู่ครับ ยกมาอาชิริยพรมันเบี้ยวไปนิดนึง ไม่ถึงต้องเคาะ เซฟมาทักอติกาเก้าพินแล้วโอ้โหเนี่ยแอบอยู่ด้านหลังครับ นันทพัฒน์อูตรงระวัง double ball ตียาวๆโอ้โหสองหยกครับ อ่
หยกนันพัฒน์เซต
ผู้ตัดสินจากคิวให้นะครับ <laughs> เอาครับเซฟไปได้หนึ่ง สามในกลางโอ้โห
โอ้โห
มาเสียง่ายๆครับ กุลภาครับเสิร์ฟต่อลูกที่สองหนึ่งต่อศูนย์ บอลแรกของอชิริยพรโค้งหลังยาวๆให้ธัญพรศรีโซ่เข้ามือของกติกา วริศลาฉลับบล็อกครับอือหือเราตัวรอง หลังแข่งไปนิดนึงครับศศิประภามณีวงศ์
ดูอีกครั้งกับจังหวะหัวเสาของวริศลาค่ะตีใส่มือบล็อกของธัญพรนะ
เมเสิร์ฟครับ อืมเป็นบอล ซี่ครับ ตันหน้าโอ้โหยังกติกาแกก็ไวครับ
โอ้
โหงหลังยาวๆนันทพัฒน์ติดบล็อก วิศลา นันทพัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับตีลงตรงมุมสามเหลี่ยมมาดีครับ คือปล่อยตีหวัง defense เอาครับ วันแรกธัญพรยกโค้งหลัง ได้อยู่นะครับณัฐมน
โอ
โอ้ยไปสะบัดส่งครับแม่
้
หัวไหล่ออกขวาของตัวเอง ธัญพรศรีโซ่ นันทพัฒน์ โอ้โหกุลภากันเซฟไปลิเบโร่เลยครับ ธัญพรได้บุกใหม่แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเต็มที่ครับลูกนี้
โอ้
กติกาไม่ผ่านแล้วครับ
โหดูจังหวะโค้งหลังของนันทพัฒน์อะโดนเต็มเต็มมามือ
คือต้องบอกว่าเลือกช็อตตีดีแล้วเพราะว่าปลื้มจิตมาไม่ทันแล้วนะครับแต่ว่ากติกายังแข็งแรงพอที่จะเป็นวอลเลย์บอลมากับพื้นฐานคือขวาใครคนนั้นเล่นครับ
ค่ะ
แต่ <laughs> อชิริยพรไม่เล่นครับ
โอ
โอ้สวยครับนันทพัฒน์
้
นันทพัฒน์เอาคืนลักษณะเดียวกันนะครับตีลงช่องว่าง ล่าสุดก็ไปเป็น ดัมเมเยอร์ซะแล้วครับน้องสิงหา
ค่ะ
สวยมากครับลูกนี้ยังเซฟได้อยู่ธัญพรศรีโซ่ โอ้โหเกือบผิดจังหวะครับโอ้โหจะกลายเป็นดีครับแหมจังหวะไป
ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้าธีรวรรณเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ต้อง under ให้อชิริยพรติดบล็อกเต็มๆค่ะ โอ้ ดูอีกครั้งค่ะจังหวะ ช็อตสุดท้ายอ่ะของเซตนี้ติดบล็อกของปลื้มจิตค่ะ กลายเป็นว่า
คือฮามากในโลกโซเชียลครับ <laughs> เอาครับเซตที่สามเริ่มขึ้นโดยแฮนินแฮรือเสาะทางซ้ายมือท่านผู้ชมเสื้อสี ทองครับ โอ้ ลูกแรกก็ เกรงใจกันซะแล้วครับกติกาแก้วพิน สามเท่ากัน อันเดอร์มาครับปนิดา อือหือ
โอ้
อย่างได้อยู่ครับกติกา ตีบอลข้ามมาครับนัทชิมมา ได้ทำเคาน์เตอร์ มาจากด้านหลัง หลบอาชิ โอ้โหมาแบบนี้น่ากลัวครับไหลมาแล้วครับแหมยังดีไม่เข้าจุด นันทพัฒน์ โอ้กุลภากันจังหวะบอลดีมากครับ
บอลดีมากค่ะ
ติดบล็อก ยังอยู่ครับณัฐมนต์แล้วดูว่าพร้อมจะสามเมตรกลางนั่นแหละครับ
โอ้
โอ้ดูครับต้องชม เนี่ยครับวริศราศรีทาเลิศครับจะเสิร์ฟ อัจฉริยพร ธัญพรครับตียาวๆเข้ามือของทางณัฐมนต์ กติกามาอีกแล้วครับ แข็งแรงจริงๆอัจฉริยพรครับหยกบดินทร์ ตอนแรกกติกาลึกไปนิดนึงแต่นั่นแหละครับ
ได้
คือที่ละวันวันนี้ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ไม่มีสุทัศตาเชื้อวลิมนะครับ
ค่ะ โอ
โอ้
้
โห คือมันเป็นจังหวะวิ่งของเซตเตอร์นะครับนี่ว่ากันไม่ได้ครับ
<chuckles>
ตายกันให้ให้ซิกเหมือนผู้ชายเล่นนะครับ
ค่ะ
มันจะได้ความแข็งแรง อชิรยพร ธัญพรศรีโซ่เต็มๆครับ
โอ้
คุมกำเนิดอยู่เลยครับลูกนี้
ปิดหน้าบล็อกได้ดี
น่าจะโดนคนสวยใบเตย
ดูค่ะ
นั่นแหละครับ
ปิด
โลอยู่เลยครับโลตามที่พี่กิฟสอนเลยครับ
ค่ะ <chuckles> นะคะ วันแรกดีแล้วไหลให้ปลื้มจิตยังเซฟได้ อันเดอร์ให้นันพัฒน์ โอ้แล้วแก้ไม่ได้แล้วค่ะ โอ้จังหวะ โอ้ทำให้ในเซตที่สามค่ะ ทางฝั่งของสุพรีมก็เอาชนะไปค่ะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะ สักครู่ค่ะ แล้วกลับมารับชมไฮไลท์เกมการแข่งขันในคู่นี้กันค่ะ